เนี่ยขั้นตอนการคั่วขี้เกียจนะครับ คั่วไปสองกระป๋อง นี่ถ่านครับผม ถ่านไม้ยางนะฮะ คั่วขี้เกียจเฮ็ดบั้งไฟกันนะครับเนาะ ขี้เกียจเป็นหางกระรอกแล้วครับผม ใส่ถ่านครับบาดเนี่ย จวดเลย
ถ่านตวงไว้แล้ว
ถ่านตวงไว้เรียบร้อย 1 ต่อ 3 นี่ ใส่ลงไป
ว่าให้มันเฮ็ดให้มันแห้งโพดนะ มันก็เลยบ่เป็นแค่นี้
คั่วไปสิ เออ คั่วให้มันเปียกแล้วมันก็แห้งจนน้ำ
เออ นั่นแหละ นี่มันสิ ขี้เกียจมันสิเข้าดี
เข้าดีแล้ว เข้าพอดีแล้ว รอตกแล้ว ไปแล้วครับ บั้งเหล็ก บั้งเหล็ก ตอนแรกๆ โอ้โห เปิ้นบั้งเหล็กมันขึ้นสูงจริงอ่ะ หายเลยอะลูก ป๊าด หายเลยอ่ะ มองดูดิ
มันสว่างเกิน
บั้งที่ 2 หายเลยครับ บั้งสังกะสี มันเข้าซ่าๆ เนี่ยจักหน้อย ก็ได้ลุ้น โอ้โห ระเบิดแท้ๆ หลุดเหียด อุ้ย ลงเบาเถอะวะ อุ้ย หลุดเหียด บั้งแป๊บนะครับ ตอนเย็นนะครับเนาะ ไป เย้ง ขึ้นแท้บั้งเนี่ย สวยงามด้วย โอ้โห โอ้ย บ่งาม หาง
โอ้ย บ่ถิ่มไอ้ไก่ มันแฮงโพด
ผิดหาง
บ่ถิ่ม บ่ถิ่ม หางยังติด หางติดเหมือนเดิม
เอ๊ะ เป็นไรวะ ทำไมหมุน บั้งของชายนะครับเด้อ
อย่าฟงมาทางนี้เด้อ
ขี้ชนวนไอ้เอาไปอัด
คันฮอดหัวนี่เป็นบั้งที่ขึ้นงามที่สุดในโลกเลย
แม่นอยู่ คันจุดหัวเนาะ มันไม่ได้จุดชนวนเนาะ ทางหลอด โอ้ย กูว่าแล้ววะ บั้งไฟแสนกีบนะครับ ท้าวคอรอ ท้าวคอรอ โอ้ย สวย ใส่ละ หาย กิ๊บเลย ปาด หายเลย แรงมาก สวยมาก โอ้ย เป๊ะ ปัก เห็นซากอยู่ครับ ตามไปเบิ่งซากกัน เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ ลงกลางสวนยางพอดีครับผม โอ้ย ท้าวคอรอ นี่ เชือกยังรัดอยู่เหมือนเดิม ยางยังรัดอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ตูด ซากบั้งที่ 2 ครับ หล่นเฟละลงไป ลงกลางสวนยางเหมือนเดิมนะครับ บั้งที่ 2 โอ้ ขึ้นสวย ขึ้นสวยงามมาก ซากบั้งที่ 2 นะครับ หลังจากไอ้คอล่อขึ้นไป อันนี้ก็คอลอน้อย ที่ 3 แล้ว
คืนวันคือยังทรงบ่แฮง บัดยามมื้อคือยังทรงแฮงเลย
โอ้ย หลูเถียด
หลูเถียด หลูเถียด
หลูเถียด
ไอ้ไก่
หลูเถียด หลูเถียดแล้วจังซี่
เห็นบ่
ที่ 4 บั้งสเตนเลส
สวยอยู่ครับ เพราะว่า
โอ้โห คือไปอีกสั้น
หลูเถียดอีกบ่วะ
บ่ บ่หลูนะ
โอ้ย บ่เห็นผลเลย เข้ากลีบเมฆเลยวะ
หลูเถียดอีกแล้วบ่วะ โอ้
เสียงมันดังตุ๊บเด้ ผมก็ว่ามันหลู
น้อยครับ บั้งนี่จังได๋ก็ขึ้นงามครับ
งามจังเลยครับ บ่มีพลาด
ขอรอน้อย ขึ้นงามแท้ บั้งนี่ รับรองจวด โอ้ย คือเก่า
อันนี้น้ำส้มได้เยอะ เออ
น้ำส้ม แล้วมันเป็นหยังวะ ที่ 6 นะครับเด้อ
บั้งยังไม่รู้จะสุดท้ายไหม เพราะว่ามือก็ยังเหลืออยู่นะครับ
บั้งที่ 6 โอ้ย ไปได้อยู่บั้งนี่ หือ อยู่ไสเนาะ
เดี๋ยวเว้ย ตรงแถวนี้ล่ะ
หือ เฮ้ย ตามซากแม่ดังครวกอยู่หั่น ตามซาก ตามซาก โอ้ สูงอยู่เนาะ
เออ
มันก็ขึ้นแฮงเว้ย ตามซากแป๊บนึงครับ โอ้ เจอซากแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวบ่เห็น หัดอยู่คือเก่า บีบตาสูง เดี๋ยว ไปเตือ โอ้
เราอยู่หลังนี่เห็นบ่ เบิ่งในหัวเนาะ
โอ้ โอ้ย โอ้ย เกือบขึ้นอ่ะ หมุน หมุน หมุนไปบ่ได้ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โหย ทดสอบต่อผ่านครับ ผ่าน ผ่าน เวลา 4 โมง บั้งของชายอูเป็นบั้งแรก เดี๋ยว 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 บั้งแรกของชายอู เดี๋ยว เดี๋ยว เอามาถือกัน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ได้
ได้ ได้ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว มันไอ้ไม่สวย มันมืด เอา เตรียมด้วยชาย เอา สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย นี่ว่าแล้วชายเฮ็ดบั้งไฟ ไม่มีความมั่นใจเลย ชายเฮ็ดบั้งไฟบั้งใดแตกครับ
นี่แตกเด้ สนวนอันนี้แตกเด้
ของอ้ายสิบ่เป็นคือกันติ
บ่รู้แล้ว
ใส่ขี้
แตกนะครับ บั้งยาว เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งเด้อ นี่ครับ เตรียมพร้อมจุดแล้วนะครับเด้อ บั้งสุดท้าย บั้งใหญ่กว่าเพื่อน เอา เดี๋ยว พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไป แหม หลูเถียด เฮ็ดตั้งโดนตั้งดี ไป โอ้ย โค้ง ขนาดเล่นๆ นะเนี่ย สิได้แม่ พุ้นอ่ะ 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 วืบ โอ้ย โค้งไป แต่ว่าหาง เฮาเฮ็ดหางบ่ดีนะ มันเลยโค้ง จุดเลย ไปครับ 42 43 แล้วบั้งใหญ่ใช่ไหม
ยังไงก็ขึ้นครับ เพราะว่าไม่ได้จุดชุบทับนะ
เกิน 1 นาที โอ้ย บักกูเฮ็ดบั้งไฟอีหยังวะ มันเป็นนำผู้เฮ็ดดอกเว้ย เบิ่งแล้วนะ
แตกคือเก่า
เข้าเร็วๆ ลง ฮะ อะไร โอ้ย หักเลย โอ้ย รูเถียดแท้ๆ วะ ทำเถียดไม่ดี
ก็ดี
บ่ได้เอาไอ้นั่น บ่ได้เอาเถียดไอ้คือจั่งบั้งน้อยสามสี่บั้งหลังนี่
ถามข่าวเทวดา
สิรูเถียด รูแท้ๆ รูซุบั้ง ดินอันนั้นเนี่ย ดินมันถืกฝนเนี่ย รูเถียดอีกบั้งหนึ่งละ รูเถียดอีก รูเถียดอีก ว่าเนี่ย เถียดเปียกอะ โอ้ย รูแท้ๆ รูซุบั้งอะ เออ <laughs> บั้งที่ 3 ละ รูเถียดอย่างเดียว ไป ฮูน้อยๆ เข้ายากก็บ่ รูเถียดอีก รูแท้ๆ เว้ย พูด รูซุบั้ง <laughs> รูเถียดซุบั้ง
บั้งสุดท้าย จุดแบต
เอา สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ไกลแท้ดาบ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น สูงแท้ ขนาดบั้งส่ำนี่ พุ้น โอ้ย หัวดิ่งเลย เป๊ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ระบบแบต <laughs> วันอาทิตย์ บั้งที่ 2 หลังจากบั้งแรกขึ้นไปอย่างสวยงาม โอ้โห สวยงามครับ สองบั้งเลยพี่ เอ้า นี่เป็นซั่น เอ้ย บาดที่นี่ของแท้ พู้น สูงแท้ บ้า อันนี้มือ เป๊ะ โอ้ย จุด อันนี้จุด บั้งใหญ่มันค่อยเข้า โอ้ย เป๊ะ
เอาเลยบ่
เอาเลยหญิง เอาเลยเด้ มึงเอาไป หญิงเอาไป
ขอให้โชคดี
สาม สอง เดี๋ยวกูหลบก่อน หนึ่ง เหมือนเดิมว่ะ บ่ขึ้นว่ะ อุ้ย บ่ได้เลย
นายช่างครับ ทำไมมันแตกครับผม
ตายแล้ว ดีนะมันไม่โดนคน
ทำไมมันแตกครับเนี่ย
ทำไมบั้งไหม เพราะมันก็แตกแค่นี้แหละ มันบ่โดนเลย เอ๊ะ แต่ทำไมมัน
นายช่างล้างรูไม่ดีเหรอครับ
ไม่ได้ล้างเลย โอ้ย เหล็กสีขาวครับ ซุบๆ เลย นี่ ไป โอ้ย พู้น โอ้โห สูง สูงแท้ หายเลย หาย บ่เห็นจ้อย
บ่เห็นเลย
ขึ้นสูงโพด ฝนตกเลย <laughs> ปอกแปกเลย ไป ออกมา โอ้ โอ้ โอ้ย บ่ทันแท้ๆ หาย
โอ้โห
มันบ่เห็น
อะไร เฮาเห็นอยู่
โอ้ย คิวนะครับ ไป รอบแลง ออกมา แล่น ขึ้นแน่นอนแหละ ไอ้เรื่องขึ้นน่ะ คันบ่หลูเถียด ชึดๆๆ แบบนี้ นั่น ไปแล้วครับ เอาคิว นั่น งามบ่คิว
เห็น เห็น
ขนาดว่าอัดบ่ได้เด้เนี่ย ยังเหลียวเห็นอยู่
เห็นบ่
พุ้นน่ะ เห็นอยู่อันเด้อ เด้ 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 ดำๆ ลงมาเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่นๆๆ นั่นๆ ปื๊ด สูง
บ่เห็น
เป๊ะ พุ้นน่ะ